สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแนมในช่อง Senam245 อีกแล้วนะคะเนาะวันนี้จะเป็น Pick a Card นะคะทุกคน วันนี้เราจะกลับกันมาในหัวข้อที่ว่า เขาคิดว่าคุณรู้สึกแบบนี้กับเขาเนาะคนที่คุณคิดถึง คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาคิดว่าคุณน่ะกำลังรู้สึกแบบนี้กับเขานะ โดยจะมีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้เอามาทำนายนะ เป็นสัญลักษณ์ให้เลือกเฉยๆเนาะ อันนี้คือกองที่1นะ อันนี้คือกองที่2นะคะ อันนี้คือกองที่3นึกถึงหน้าเขานะทุกคน แล้วก็คิดในใจนะว่า เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลานี้นะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแนมได้ที่เพจ Senam245 นะคะ จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปทุกลิงก์เลยนะ จะเป็น Facebook IG ได้หมดเลยนะคะ ใครจะไปติดตาม IG แนมก็ได้นะคะ IG จะลงเป็นคลิปสั้นเนาะ โอ้ พยายามลงให้ทุกวันอยู่นะ ไปติดตามดูกันได้ค่ะ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลานี้ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกใบกองแรกบ้างเอ่ย กองที่1คืออันนี้เนาะ เรามาดูกันสิว่าเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ ใบแรกเลย โอ้ เขาคิดว่าคุณน่ะ น่าจะมีการตื่นรู้ในเรื่องของเรานะ เราก็คิดว่าคุณเองอ่ะ น่าจะรักเขาในใจลึกๆ เขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่รู้ใจตัวเองว่าแบบคุณรักเขา คุณต้องการเขา แต่ตอนนี้คุณน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าคุณรักและต้องการเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะทุกคน <laughs> แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะอยากจะเข้าหาเขามากๆ ตอนนี้มี passion ในการจะเข้าหาเขาหรือทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันขับเคลื่อนไปต่อกันได้อะไรกันได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ ถึงแม้จะทำตัวลับๆล่อๆ หรือว่าอาจจะแสดงออกบ้างไม่แสดงออกบ้างก็ตาม แต่เขาก็มองว่า ยังไงยังไงนะคุณก็มีใจให้เขา ยังไงยังไงคุณก็รักเขาอยู่ ยังไงยังไงคุณก็ต้องการเขา เขามองว่าคุณ action ไปอย่างนั้นเองอะ นึกออกไหม อุ๊ย แล้วเขาก็มองว่าคุณต้องการเขานะ จริงๆแล้วคุณอยากกลับมาเหมือนแบบ หรือว่าอยากวนเวียนอยู่กับเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้น เนาะ เขาคิดว่ายังไงคุณก็อยากไปต่อกับเขานะ ถ้าในกรณีมีปัญหากันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า อยากกลับมาคืนดีแหละ อยากวนกลับมาที่เดิมอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็มองว่า เนี่ย ต่อให้มีอุปสรรค ต่อให้มีอะไรก็ตามในความสัมพันธ์นี้ คุณก็พร้อมไฟ พร้อมสู้เนาะ อะไรก็ตามเนี่ยที่มันแบบ รั้งฉุดรั้งคุณไว้ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็พร้อมสู้ พร้อมไฟ ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อถอยเนาะกับเขา แล้วเขาก็มองว่า แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าตอนเนี้ยที่นิ่งๆ เขามองว่าที่คุณนิ่งอยู่ตอนเนี้ย อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะ ทำไงต่อดีนะ จะเอายังไงต่อดี จะ action ยังไงต่อดี อะไรประมาณเนี้ย มีการวางแผนน่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า จะทำยังไงต่อดี อ๋อ แล้วเขาก็มองว่า เขาคิดว่าคุณน่ะ มองว่าเขาสำคัญ มองว่าเขามีค่า แล้วก็ เขาก็คิดว่าคุณน่ะ รู้เหมือนกันนะว่า เขาเองอะ ไม่เคยยอมใคร เขาว่ายอมให้คุณ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องยอม ถึงแม้เขาจะทำตัวดื้อ ตัวอีโก้ หรือว่าทำตัวอีโก้เนาะ หรือว่าทำตัวยังไงก็แล้วแต่ แต่เขามองว่าคุณรู้อะ คุณรู้ว่าเขาจะต้องยอมให้คุณ เขาคิดแบบนั้น <chuckles> เนี่ย แล้วเขาก็มองว่าเราสองคนยังอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเราสองคนเป็นอะไรที่บางทีก็สื่อสารกันได้นะ หรือบางทีแบบมีการเชื่อมถึงกัน เขามองว่าบางคุณน่ะน่าจะรู้ใจเขาแหละ ว่าเขาต้องการอะไรในเวลาเนี้ย คุณต้องรู้สิ อะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะรู้ว่าเขาอยากได้อะไร อะไรอย่างงี้ อ่ะ แล้วไงอีก อ๋อ เขามองว่าเนี่ยคุณยังอยากไปต่อกับเขาจริงๆด้วยเห็นเปล่า อยากไปต่อกับเขายาวๆเนาะ ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบกันแค่นี้นะ เขามองว่าคุณอยากไปต่อ แล้วคุณเองอะก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า คือสูงแค่ไหนก็จะไปให้ถึงความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอาจจะมีความเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือมันเสี่ยงในการที่จะไปต่อคุณก็พร้อมเสี่ยงที่จะไปอะ ต่อให้มันจะมีอะไรขวากหนามก็แล้วแต่ แต่คุณก็ยังต้องการเขาอะ อันนี้คือที่เขามองนะทุกคน ไม่รู้เขาหลงตัวเองหรือเปล่านะ <laughs> เนี่ยแล้วเขาก็มองว่าคุณรักเขามาก รู้สึกกับเขามาก รู้สึกกับเขาเยอะ เขาอะเป็นเหมือนคนที่สำคัญของคุณเนาะ เขามองว่าแบบ เธอเห็นฉันสำคัญมาก เธอรักฉันมาก อะไรอย่างเงี้ย นี่ แล้วเขาก็มองว่าคุณต้องการการเติมเต็มความรู้สึกเนาะ จากเขา อยากให้เขาทำอะไรสักอย่างแหละ อยากให้เขาดูแล อยากให้เขา take care หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขามองเนาะ คุณอยากให้เขาดูแล คุณอยากให้เขาแสดงออกความรู้สึก ที่มี ให้คุณได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วไงอีก ใบแรก โอ้ ออกมา2ใบอะ ใบแรกก็คือ เขามองว่า เนี่ย ยังไงยังไงอะ คุณก็มีความรักที่มั่นคง แข็งแรงให้กับเขาดูสิ เหมือนต้นไม้ต้นเนี้ย เนี่ย ขนาดคุณยายอายุเยอะแล้วก็ยังมั่นคงอยู่เห็นปะ เขามองว่าความรู้สึกที่คุณให้เขาค่อนข้างมั่นคงมากๆ คือรักเขามากและมั่นคงกับเขามากแหละ แต่คุณอาจจะทำนิ่ง ทำเฉยชากับเขา ทำเก๊กฟอร์มอะ อารมณ์เก๊กฟอร์มไปงั้นเองอะไรเงี้ย เพราะอาจจะ แบบเจ็บปวดอะไรเงี้ย ก็เลยงอนเขาอะไรเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็มองว่าจริงๆอะ คุณคงอยากให้เขาได้เรียนรู้เนาะ จากความเจ็บปวดหรือจากการห่างกันว่าแบบ เขาควรทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เขาควรแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย เขามองแบบนั้นเนาะ แล้วเขาก็มองว่า แต่ว่าคุณและเขาอะเมื่อไหร่ที่ได้อยู่ใกล้กัน มันก็มีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาลนะ เขามองว่ายังไงคุณก็ต้องรู้สึกกลับมารักเขาเหมือนเดิม พอเราได้กลับมาใกล้ชิดกันแล้วอะไรกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย นี่คือความรู้สึกของเขา ที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบนี้เนาะ เรามาดูข้อความจากเขากันดีกว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรก แอบหวงอยู่ นี่แอบหึงแอบหวงคุณด้วยเนาะ อาจจะไปเห็นคุณในโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคุณสวยขึ้นดูดีขึ้นก็แอบหึงแอบหวงอยู่นะ คุณเปลี่ยนไปเนี่ย เขามองว่าคุณเปลี่ยนไปคุณนิ่งขึ้น แต่เขาก็ยังมองว่าคุณน่าจะเจ็บปวดแหละ หรือไม่ก็อยากให้เขาง้อ หรือไม่ก็อยากให้เขาเรียนรู้อะไรเงี้ย เธอก็รู้ว่าฉันยังไม่ใช่เนี่ย เขารู้สึกว่า เธอยังมองว่าฉันเป็นคนที่ใช่อยู่ไหม อะไรประมาณเนี้ย เขากลัวว่าคุณน่ะจะบอกหรือจะปฏิเสธเขาว่า เธอยังไม่ใช่นะสำหรับฉัน อะไรเงี้ย เขากลัวแบบนั้น เราต่างกันเกินไปเนี่ย จริงๆเขาก็อยากจะบอกนะว่า เราค่อนข้างแตกต่างกันนะ เราสองคนน่ะ อาจจะเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือ สังคมการใช้ชีวิตด้วยนะ เรารักกันไม่ได้หรอก เป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบเพราะเราต่างกันเราอาจจะรักกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์แบบ ผิดหวังหรือเป็นอารมณ์แบบค่อนข้างที่จะแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าเหมือนหมดหวังเหรอหมดหวังในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณเนี้ย เราคงไปต่อกันไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ยที่เขาคิด เธอน่ารักเกินแต่ถามว่าเขารักเขาชอบเขาหลงคุณไหมทั้งรักทั้งหลงนะคนคนนี้ เนี่ยเขามองว่าคุณน่ารักน่ารักเกินน่ารักมาก น่ารักสุดๆนะ เนี่ยไอ้เต้าน่ารักของผม นะก็มาตอกย้ำว่า ไอ้เต้าน่ารัก <laughs> คุณน่ะน่ารักมากในสายตาของเขา เนาะจริงๆแล้วคือก็พยายามปลอบใจตัวเองอะเรารักกันไม่ได้ หรอกอะไรเงี้ยเราแบบต่างกันเกินไปแต่ก็ คุณน่ารักเกินไปอะทำให้เขาต้องหลงรักคุณทำให้เขาจะต้องแบบเหมือนต้องมน เนาะคุณอะไรเงี้ยต้องมนในความน่ารักอะ ทำให้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้นะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ค่ะใครที่เลือกกองที่2บ้างคะ ไพ่ใบนี้นะเสาโอโทริใช่ไหมเอ่ย เนาะของญี่ปุ่นอ่ะวางไว้ตรงนี้เนาะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลานี้ เขามองว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบนี้คนกองที่2โอ๊ยเขามองว่าคุณกำลังเสียใจ เสียใจเกี่ยวกับเรื่องของเขาแล้วก็กำลังคิด จะเดินจากเขาไปนะเนี่ย เขามองว่าคุณเสียใจคุณผิดหวังในคุณแบก ความเศร้าคุณแบกความทุกข์เอาไว้ และกำลังจะเดินจากไปอ่ะ ตายแล้วแล้วไงอีกนะ แต่เขาก็มองว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดหรือคุณก็ยังรู้สึกเสียดายวันเวลาดีๆอยู่ถึงแม้จะเศร้าจะอะไรแค่ไหนอะแต่พอนอนแบบเหมือนคุณย้อนนึกไปอะ มันก็ยังมีความทรงจำดีๆอยู่ในนั้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มองว่าตัวคุณเองอาจจะพยายามแบบว่า ไม่สนใจพยายามหันหลังให้เขาเนาะถึงแม้ในใจอาจจะยังรักเขาอยู่แล้วเขารู้นะว่าคุณยังรักเขาอยู่แต่คุณอาจจะพยายามทำไม่สนใจไม่แคร์ no สน no care แบบ เชอะเนี่ยหันหน้าหนีเห็นปะ พยายามแบบ ไม่นึกถึงหรือไม่ใส่ใจหรือว่าแบบพยายามไม่แบบ ไม่อยากจะนึกถึงว่าตัวเองยังรักคุณอยู่หรือพยายามเมินความรู้สึกตัวเองอะ เขาคิดแบบนั้นนะ นี่แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะอาจจะทำตัวเหมือนแบบ นิ่งๆ แข็งๆกับเขาก็ตามในเวลานี้ แต่เขาก็มองว่าคุณทำไปเพื่อปกป้องตัวเอง เนาะ คุณอาจจะรู้สึกไม่อยากที่จะเสียใจเรื่องของเขาอีกแล้วอะไรเงี้ย คุณทำไปเพื่อปกป้องตัวเอง ที่ทำนิ่งๆแข็งๆนะเนาะ โอ๊ย แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณก็ยังเสพติดในเรื่องของเขาอยู่นะ ในกรณีที่เคย18บวกกันแล้ว เขาก็จะคิดว่าคุณก็เสพติดในเรื่องนี้กับเขาเหมือนกันนะ ยังมีความเสพติดยังหลงไหล ซึ่งกันและกันอยู่ถึงแม้จะเดินจากไปก็ไปไม่สุดอ่ะ เนี่ย เหมือนคุณเองอ่ะ ในใจลึกๆเขามองว่า ด้วยความที่ตัดกันไม่ขาดอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าเป็นไงก็เป็นการปล่อยไปแล้วกัน แบบ ถ้าเราจะแบบในเมื่อตัดกันไม่ขาดก็อ่ะ ก็ไปด้วยกันต่ออย่างนี้แล้วกันอะไรประมาณเนี้ย จริงๆในใจอยากไปไหมอยากไปแต่ อาจจะรู้ว่าตัดกันไม่ขาดก็เลย คุณก็เลยอ่ะถ้างั้นก็กลับมาอยู่ด้วยกันละกันอะไรประมาณเนี้ยปล่อยมันไปละกันเนาะ เนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามองว่าคุณก็อยากเป็นคนสำคัญน่ะ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะน่าจะรู้นะ ว่าคุณน่ะ คือคนที่สำคัญต่อใจของเขา เพราะเขามองว่าเขาก็แสดงออกให้คุณรู้นะ คุณต้องรู้สิไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่าแต่เขาคิดว่าคุณรู้ <laughs> ว่าคุณสำคัญต่อใจเขามาก เนี่ยแล้วเขาก็มองว่าคุณยังอยากไปต่อกับเขานะอะไรกับเขานะเนาะหรือบางครั้งเขาก็มองว่าเนี่ยคุณและเขาแบบ สื่อสารกันทางจิตได้หรอหรือว่าแบบรู้สึกถึงความรู้สึกถึงกันได้อะไรประมาณเนี้ย เนาะไม่รู้มีการแอบคุยกันทางจิตหรือเปล่า <laughs> คู่นี้ <laughs> อะไรยังไงอีกอะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกไงกับเขาอีก อุ๊ยอยากเริ่มต้นใหม่เขามองว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่นะอยากไปต่อกับเขาเนาะอยากเริ่มต้นกับเขา แล้วยังไงอีก แล้วคุณก็อยากจะล้าง เรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีของคุณและเขาอะออกไปให้หมดเนาะเริ่มต้นใหม่แบบ fresh เลยแบบ fresh start แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อยากชะล้างอะไรต่างๆที่มันแย่ๆที่มันเป็นความทรงจำไม่ดีหรือเป็นปัญหาออกไปให้หมดนะ แล้วเริ่มต้นใหม่ รักเขามองว่าคุณรักเขานะ เออ คนคนนี้เขาคิดว่ายังไงคุณก็ยังรักเขา คุณรักเขาแหละเขาดูออก <laughs> เนาะก็อยากจะบอกงั้นคุณรักเขาเขาเชื่อแบบนั้น เนี่ยแล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ ถึงต่อให้ จะมีอุปสรรคขวากหนามในความสัมพันธ์นี้มากมายหรือคุณเองอาจจะทะเลาะกับเขาแบบรุนแรงก่อนหน้านี้เนาะเขาก็มองว่าคุณก็ยังมีความกล้าในการที่จะเผชิญอุปสรรคหรือไปต่อ คุณก็ยังไม่ได้คิดหยุดแค่นี้ คุณกล้าเผชิญหน้าเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ตาม ว่าไงอีกเขามองว่าคุณรู้สึกไงอีก ไหนขอดูซิ เขามองว่าคุณยังอยากไปต่อนี่ไง อยากไปต่ออยากเริ่มต้นใหม่จริงๆนะอยากสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมา ใหม่หรืออยาก ให้มันได้ไปต่อด้วยกันน่ะ เนี่ย จริงๆแล้วอะ เขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแหละเขามองเนาะ เขาก็ยังเป็นคนที่โดดเด่นอยู่ในใจคุณเขาก็ยังเป็นคนที่คุณรู้สึกต้องการและดึงดูด เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณก็น่าจะรู้สึกอบอุ่นนะเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาอะ เขาคิดแบบนั้นเนาะเขาเองเขาก็มองว่าเขาก็พยายามปกป้องดูแลคุณนะ พยายามใส่ใจ พยายามที่จะดูแลคุณเนี่ยในอ้อมกอดเขาอะเขาคิดแบบนั้นนะแต่ไม่รู้เขาทำจริงหรือเปล่านะ เนี่ยแล้วเขาก็มองว่าคุณเองก็รู้แหละว่าเราสองคนนะก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณกับเขาน่าจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเนาะ ซึ่งคุณก็น่าจะรู้ว่าเดี๋ยวเราก็ดีกันอะไรประมาณเนี้ยหรือคุณเขาคิดว่าคุณน่าจะรู้หรือน่าจะคิดแบบนี้เนาะเพราะตัวเขาเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าเราเลิก แล้วก็ดีกันแล้วก็ดีกันแล้วก็ตีกันแล้วก็เลิกแล้วก็ดีกัน <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยเป็นวัฏจักรวงจร <chuckles> เรามาดูข้อความจากเขาหน่อยสิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างคนกองที่สอง เก็บเธอไว้ในความทรงจำก็พอเนี่ย ตอนนี้อาจจะพยายามทำท่าทางเศร้าโศกเศร้าสร้อยหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเธอไปจากฉันจริงๆฉันก็จะเก็บเธอไว้ในความทรงจำก็พอ ฉันว่าเราต้องห่างกันสักพักเนี่ยบางทีเขารู้สึกว่า หรือเราต้องนิ่งๆกันไปนะห่างกันสักพักดีไหมอะไรดีไหมอะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้เราต่างคนต่างคิดว่า เราอะยังต้องการกันจริงๆอยู่ไหม น้อยใจอยู่เนี่ยแต่จริงๆน้อยใจนะจริงอ๋อแสดงว่าไม่ได้อยากห่างนะ ที่บอกว่าห่างกันสักพักเนี่ยน้อยใจอยู่หรือที่บอกเก็บเธอไว้ในความทรงจำน้อยใจทั้งนั้นเลยน้อยใจเพราะรู้สึกว่าคุณจะเดินจากไปแน่ๆเลยก็เลยประชดเนาะ อารมณ์ว่าถ้างั้นก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ เหนื่อยใจจังเนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยใจในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เหนื่อยเหมือนกันนะที่ต้องทะเลาะกันหรือที่ต้องมีปัญหากันเนาะเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีนะ จะงอนแล้วนะอ้าวงอนด้วยทั้งน้อยใจทั้งงอนยังไงเนี่ย งอนคุณเพราะคุณไม่สนใจหรือเปล่าทั้งงอนทั้งน้อยใจนะคนคนนี้ คิดถึงคนไกลอ่ะเนี่ยอยู่ห่างกันแสดงว่า ใช่จริงๆด้วย คิดถึงคุณนะ แสดงว่าคุณและเขาห่างกันไกลกันหรือเปล่าเนี่ยแล้วเขาก็เลยงอน แล้วการที่อ่ะถ้าสมมติว่าคุณห่างไปอ่ะเขาก็จะไม่ action อะไรด้วยนะเพราะเขางอนน้อยใจเห็นปะนั้นเราก็ห่างกันไปสักพักเถอะคืออารมณ์แบบประชดอ่ะ ตัดใจครั้งที่ร้อยเนี่ยถามว่าตัดใจได้ไหมก็ไม่ได้นะ ต่อให้ตัดใจเป็นร้อยครั้งพันครั้งคนคนนี้ก็ทำไม่ได้หรอกถึงแม้จะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะก็ตามก็รู้สึกว่าก็ยังตัดใจไม่ได้ก็ยังต้องวนเวียนก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอย่างนี้แหละ เนาะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ใครที่เลือกกองที่3บ้างคะไพ่ใบนี้นะ นี่ โอเค วางไว้ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลานี้ เขามองว่าคุณรู้สึกแบบนี้กับเขานะ อุ๊ยอ่ะเอาเลยละกันเนาะ ใบแรก โอ้เขามองว่าคุณน่ะ เห็นว่าเขาเป็นคนที่ใช่เป็น The Star คนฟ้าคว้าดาวเนาะไม่ใช่ <laughs> เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่สวยเป็นคนที่หล่อเป็นคนที่ดูดีมากๆในสายตาของคุณเขามองว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วเขาก็มองว่าคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากไปไหนจากเขาหรอก ก็รู้สึกชื่นชอบเหมือนกันนะในการที่ได้อยู่กับเขาเนาะแล้วก็อ่ะ อยากจะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนานๆเนาะ รู้สึกอยากอยู่อย่างเงี้ยกับเขาไปนานๆแล้วเขาก็มองว่าตอนนี้มันอาจจะมีอะไรแบบมากมายนะที่แบบว่าต้องจัดการในความสัมพันธ์นี้หรือว่าคุณเองอาจจะรู้สึกมี passion กับเขาเยอะกับเขามากอยากทำนู่นอยากทำนี่ทำนั่นในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่เขามองว่าเป็นการทำอะไรดีๆนะ เหมือนคุณอยาก action ทำนั่นทำนี่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย เนี่ยแล้วต่อให้ถึงแม้บางทีอาจจะมีคนพยายามด้วยนะที่จะ เข้ามาเป็นอุปสรรคเนาะหรือขัดขวางในความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็มองว่าคุณก็ไม่สนใจคุณก็คิดว่า ยังไงฉันก็จะไปต่อ ยังไงฉันก็จะอยู่กับ เขามองว่ายังไงคุณก็มองว่าคุณอยากอยู่กับเขาอะ ต่อให้มีอะไรเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้หรือมีปัญหากันก็ตาม เขาคิดว่าคุณน่ะ มองว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วนะคนคนนี้ คือทั้ง The Sun และ The Star แล้วเขาก็มองว่าคุณคิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณด้วยนะ คุณคิดว่าเขาคือเนื้อคู่อะไรประมาณนั้นเลยอะ อุ๊ยคนคนนี้ไม่รู้เขาเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะแต่เขารู้สึกแบบนั้นเลยแล้วเขารู้สึกว่าคุณดูแลเขาดีมากคุณใส่ใจเขาคุณแบบว่าโฟกัสที่เขาคุณแบบ คุณโฟกัสแค่ที่เขาคนเดียวอะ เขาก็มองว่า แต่บางครั้งอะ คุณเองก็อาจจะมีอารมณ์ปิดกั้นไปเนาะ หรือมีการเจ็บปวดเหมือนกันนะ กับอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่เขาทำ ก็ได้ อะไรก็ได้ มีอารมณ์แบบ แอบเก็บความเจ็บปวดอะไรสักอย่างไว้ในใจด้วยนะ เกี่ยวกับเขา แต่ก็มองว่า คุณก็น่าจะแบบยังไงก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ คุณต้องการ เหมือนคุณเองอะอาจจะมีพร้อมทุกอย่าง หรือเขามองว่า คุณน่ะเห็นว่าเขาเป็นส่วนที่ขาด เป็นส่วนที่มาเติมเต็มความรู้สึก เติมเต็มในชีวิตของคุณนะ ทำให้คุณมีความสุขขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เขามองว่าคุณมองว่าเขาคือส่วนเติมเต็ม สุดยอดนะ คนกองนี้ เนี่ย เนาะ เขารู้สึกว่า คุณน่ะอยากไปต่อกับเขา ต่อให้จะเหนื่อย จะหนัก จะยังไงก็แล้วแต่ คุณก็คิดว่า เออ ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ ลองเสี่ยงลองไปดูอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า คุณ ยังไงก็จะไปต่ออะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออนาคตจะเป็นยังไงก็ตามอะ คุณก็ยังรู้สึกไม่อยากจะปล่อย มือจากความสัมพันธ์นี้ไปอะ มันคือสิ่งที่เขาคิดนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาแบบ เขาคิดว่าคุณดูท่าทางแบบจะรักเขามากเลยเนี่ย <chuckles> เนาะ ดูน่าหมั่นไส้ไหม แต่ไม่รู้นะ อาจจะจริงก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน เขามองแบบนั้นเนาะ อะ แล้วเขามองยังไงอีก เขามองว่าคุณอยาก action อะไรมากมายกับเขาเลยนะเนี่ย มี passion เนาะ อยาก action อยากเข้าหาเขาทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้อยู่ เขามองแบบนั้นนะ เขามองคุณกำลังจะ action อ๋อ แล้วเขาก็มองว่าคุณมีความสุขที่อยู่กับเขา เขาเองก็น่าจะดูแลคุณดีเนาะ เขามองว่า คุณคิดว่าเขาดูแลคุณดีอะ คุณก็เลยชอบ ในการดูแลของเขา ชอบ way ในการ treat ของเขาอะไรเงี้ย เนี่ย คุณต้องการเขานะ เขามองว่าคุณต้องการเขา เออ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกแย่ๆในเรื่องความรักหรือเปล่า หรือว่าเป็นอารมณ์แบบไม่คาดหวังแล้วในเรื่องความรัก แต่พอมาเจอเขาอะ คุณอาจจะรู้สึกกลับมาสดใส กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในเรื่องของความรักก็ได้เนาะ แล้วเขาก็มองว่า เนี่ยคุณอยากไปต่อกับเขายาวๆนานๆ เห็นปะ อยากไปต่อกับเขายาวๆเลย มีการวางแผนอนาคตหรืออยากไปต่อกับเขาอะ คือไม่อยากหยุด อยู่แค่เนี้ย อยากไปต่อกับคุณ เอ๊ะ เขามองว่าคุณอยากไปต่อกับเขามากๆ มากๆนะ มากๆ คนคนนี้ แล้วไงอีก ว้าว นี่ไง อยากอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลานด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรหรือว่า เขาคิดว่าคุณอยากแต่งงานกับเขาอะ อยากมีลูกกับเขาอยู่กับเขาไปจนแก่อะไรอย่างนี้เลย ตายแล้วคนคนนี้ <laughs> แล้วเขาก็มองว่า เนี่ย คือ อาจจะมีใครสักคนหนึ่ง หรือเขาอาจจะเป็นคนเนื้อหอมก็ได้นะ แต่คุณก็มองว่า ฉันไม่ยอมแพ้หรอก หรืออาจจะเป็นอุปสรรคต่างๆก็ได้คุณและเขาอาจจะมีอุปสรรคกันเยอะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า เขามองว่าคุณไม่ยอมแพ้ คุณไฟอ่ะ คุณสู้อ่ะ สู้สุดขาดใจเลย สุดใจเลยนะ เนี่ย เพราะว่าคุณยังอยากจะกอดเขาไว้ อยากจะไอ้นี่เขาไว้เนาะ คุณอาจจะมองว่า เขาคุณน่ะเอาเขาอยู่ เขาน่าจะเป็นคนที่ร้ายกาจหรือเจ้าเล่ห์หรือเปล่า หรือเป็นคนที่แบบ เป็นที่ต้องการอยู่เหมือนกันนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณคิดว่าคุณเอาเขาอยู่ เนาะ ควบคุมเขาได้อะไรเงี้ย นี่ แต่เขาก็มองว่าเราอะไปด้วยกันน่ะ มันก็เป็นทีมเวิร์กนะ หรือว่าคุณสองคนน่ะ อาจจะพูดและเข้าใจอะไรไปในทางเดียวกันเนาะ ทิศทางเดียวกัน ชอบอะไรเหมือนกันก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย เนาะ เขามองว่าคุณเองก็คงมองว่าเขาอะเข้าใจคุณ มีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่ะ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรก ขอโทษที่โกหกเธอเนี่ย เขาอยากจะขอโทษนะ ที่เขาพูดโกหกเนาะ แต่ไม่รู้เขาพูดโกหกอะไรคุณ อาจจะเป็นคำพูดไม่น่ารักก็ได้เนาะ เก็บความลับเก่งเนี่ย เขามองว่าคุณน่ะ เงียบเก่ง นิ่งเก่งนะ ไม่ยอมพูดเลย บางทีไม่ยอมพูดความรู้สึกตัวเองเนาะ หรือตัวเขาเองก็ได้ อาจจะไม่ยอมพูดความรู้สึกตัวเอง เนี่ย แสดงว่าเป็นเขาแน่เลย เก็บไว้ในใจก็พอ <laughs> เนี่ย ไม่ยอมพูด เขาน่าจะเป็นคนที่ ไม่กล้าพูดความรู้สึกตัวเองเนาะ หรือชอบเก็บความรู้สึกตัวเองเอาไว้ เธอก็รู้ว่าฉันยังไม่ใช่เนี่ย บางทีเขาก็รู้สึกนะว่าแบบ คุณอาจจะสักวันคุณอาจจะเบื่อ สักวันคุณอาจจะแบบทิ้งเขาไปหรือไม่เอาเขาอะไรอย่างเงี้ย แอบเจ็บแหละ เนี่ยจริงๆมีการแอบเจ็บเรื่องของคุณด้วยนะ ไม่รู้เจ็บเรื่องอะไร แอบเจ็บ แอบเศร้าเสียใจอยู่ เลิกลากเก่งเนี่ย บางทีเขาก็ไม่รู้นะว่าจะทำยังไงกับคุณดี หรือจะแสดงออกยังไงดีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบเป็นอารมณ์แบบเลิกลาก เลิกลากใส่คุณเนาะ ว้าว แต่เขานึกถึงเรื่อง 18 บวกกับคุณนะ หรือว่ารู้สึกว่าคุณแซ่บมาก ในเรื่อง 18 บวก หรืออาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาของคุณหรืออะไรก็ได้เนาะ แอบมีการหลงอะ หลงในเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับคุณนะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย